ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีกิจกรรมสายฟรีที่เพิ่งเข้ามาวันนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะยังเข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงผมเข้ามาเห็นดู อ่า นี่ไงครับ เป็นเก็บโทเค็นเงินนี่นะครับ ให้ลงเล่นหนึ่งรอบนี่ครับ ลงเล่นเกมเป็นห้ารอบห้านาทีอะไรนะครับ นี่นะครับ กำจัดศัตรูห้าคนเราก็จะได้รับทีละหนึ่งโทเค็นนะครับ มันเอาไปแลกของได้เว้ยนี่เว้ยทุกคนรถสปอร์ตโคตรเท่เว้ยของจรชนคนปล้นโลก ตบมือเลยผมโคตรถูกใจรถคันนี้ แต่ว่าเอามาไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าผมมี skin แม็กลาเรนอยู่แล้ว แต่ว่ามันสวยนะคุณผู้ชมแล้วนี่กระทะก็จะเป็นเงินเงินเงิน ทรชนคนปล้นโลกนี่เลยครับ อย่างเท่เลยโอ้โห มาเป็นไงให้ดู ข้างหลังนี่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ มีเงินปลิวออกมาด้วยนะครับ มันน่าจะถือแสดงหน้าล็อบบี้นะครับรางวัลสุดท้ายก็จะเป็นตัว ไดมอนด์ไวเบิลที่กากสุดๆ แล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานี่นะครับ เป็นท่าทาง เหมือนกับเป็นป้อมยิงปืนประมาณนี้เลยครับ ก็มีไอวอลเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าตู้นี้น่าจะแพงนะครับ ผมจะไม่ขอสุ่มแล้วกัน ผมมาให้คุณผู้ชมดูก็แล้วกันนะครับ ผมจะไม่ขอสุ่มนะ น่าจะหมดเยอะอยู่นะครับ ตู้นี้ถ้าให้ผมแนะนำไม่ต้องไปสุ่มนะครับ มันแพงมากๆเลยอะมันไม่มีทางออกเก้าเพชร เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยสุ่มแค่เก้าเพชรแล้วก็จะไม่กลับมาสุ่มนี่ไง กดไปไวก็จังได้บากระจอกกระจอกนี่แล้ว นี่กิจกรรมทรชนคนปล้นโลกก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่มันน่าจะบักบักคุณผู้ชมเห็นเป็นรูปทองไหม เดี๋ยวขอกดเข้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอาผิดผิดเห็นเห็นเห็นเป็นเห็นเป็นรูปทองครับนี่ไง รูปทองตรงแบบแถวภารกิจรายวันที่เราไปทำภารกิจแล้วตรงข้างล่างมันจะมีรูปเป็นทองทองอยู่แต่มันเข้าไม่ได้นี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นผมคลิกเข้าไปแล้วนะครับนี่มันเข้าไม่ได้ครับ รูปทองตัวนี้เลย มันเข้าไม่ได้กิจกรรมมันน่าจะยังบักๆอยู่นะครับ โอ้ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับใครจะเข้ามาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม